รายการสอนน้องร้องเพลงเป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมวัย 6-12 ปี
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสี ตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข
นี่คือเครื่องตี นี่ก็เป็นเครื่องตีชนิดหนึ่ง เป็นการกระทบกันของวัตถุสองชนิด นี่เป็นไม้ไผ่ที่เรามาทำเป็นเหมือนเสียงนกร้อง นะคะ
นอกจากกีตาร์ก็เป็นพวกเปียโนด้วย
เปียโนก็เป็นเครื่องดีดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีตั้งหลายอย่างที่เป็นเครื่องดีด กีตาร์เบสก็เป็นเครื่องดีด พิณฮาร์ฟ ก็เป็นเครื่องดีดนะคะ เรามาเล่นดนตรี
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตานะคะ และรายการสอนน้องร้องเพลงค่ะ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ รายการนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยากจะหัดร้องเพลงหรือว่าเรียนรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยนะคะ เราจะมาสอนแบบง่ายๆ แล้วก็มีบทเรียนสนุกๆนะคะ โดยครูมืออาชีพค่ะ นั่นก็คือครูแอนนันทนาบุญหลงสินเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแอน แล้วก็ยังมีพี่แพมนะคะ มาเรียนเป็นเพื่อนกับน้องๆด้วยนะคะ น้องสาธิดาโชตยากิจค่ะ น้องแพมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นลูกศิษย์นะคะ ลูกหามาโอ้โหนานเลยตั้งแต่เด็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ค่ะ เพราะเพิ่งอายุ 14เอง
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเสียงร้องไม่เด็กแล้ว เพราะว่าร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะคะ
เขาร้องมานานแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะเราก็ให้ครูแอนนะคะ ยกหน้าที่ให้เลยค่ะ วันนี้ให้สอนน้องๆเลยให้เก่งเลย
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะครูแอนมีการบ้านไว้คราวที่แล้ว
ค่ะ
ครูแอนบอกว่าใช่ข้อที่
สองข้อ
1น้องๆจะบันทึกว่ายังไงคะ เอาการบ้านมากางออกมาดู แล้วคุณครูผู้ช่วยช่วยครูแอนดูด้วยนะคะ ข้อนี้เฉลยแบบนี้ค่ะ มีใครทำถูกบ้าง พี่ตุ๊กตาคิดไว้ถูกหรือเปล่า
คิดไว้ในใจถูกค่ะ
ถูกต้องน้องแพมล่ะคะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องนะคะ และมีอีกการบ้านหนึ่งนะคะ ที่ครูแอนบอกว่าให้ไปดูซิว่าในเพลงลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่เนี่ยมีโน้ตตัวฟาหรือเปล่าครูแอนอำหรือเปล่า หรือว่ามันมีโน้ตตัวฟาจริง ๆ แล้วถ้ามีเนี่ยอยู่ตรงไหน
อืม อันเนี้ยตอบไม่ได้ค่ะ พยายามไปทำการบ้านแล้ว
ไป หาไม่เจอใช่ไหมคะ
คือไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าค่ะงงๆอยู่
น้องแพมหาเจอไหมคะ
หาไม่เจอค่ะ
หาไม่เจอ น้องๆหาเจอไหมคะ ต้องไม่เจอนะคะ เพราะว่าในเพลงลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ไม่มีโน้ตตัวฟาเลยค่ะแต่ที่ครูแอน้ให้ไปหาเพราะน้องๆจะได้รู้ว่ามันไม่มีจริงๆไม่งั้นน้องๆอาจจะแบบ
โอ อืม
เอ๊ะแอบเดาว่าตรงนี้หรือเปล่าตรงนั้นหรือเปล่า
นี่ไงเหมือนกันนี่ก็แอบเดาพยายามเดาอยู่ค่ะ
พยายามจะเดาหาให้เจอใช่ไหมคะ มันไม่มีโน้ตตัวฟาในเพลงนี้ค่ะ ลองมาร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าแมวลายค่ะ
อืม
ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าแมวลาย
E I E I O.
แมวก็ร้องเมียวเมียวแมวก็ร้องเมียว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 ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
อืม
แหมรู้สึกว่าคุณครูผู้ช่วยที่ทางบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถอนหายใจโล่งอกกันใหญ่เลยเพราะหากันไม่เจอใช่ไหมคะไม่ผิดค่ะเพราะมันไม่มีค่ะ
อืม ถ้าหาเจอนี่แปลว่ามั่วแล้ว
มัวแล้วครูแอนแอบหลอกเล่นหลอกเล่นนะ
แหม
นะคะ เอาละค่ะวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วของการเรียน
<laughs> ค่ะ
สอนน้องให้ร้องเพลงกับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูแอนขอถือโอกาสทบทวนบทเรียน 9 สัปดาห์ที่ผ่านมาดีกว่าก่อนที่จะไปที่สัปดาห์ที่ 11 นี้ครูแอนว่าเราน่าจะมาทบทวนกันอีกครั้งดีไห่
ใช
มนะคะจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์แรกเราเรียนอะไรกันไป
กำเนิดเสียง
กำเนิดเสียงเสียงของดนตรีเนี่ยนะคะมีบอกกำเนิดมาจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดเสียงน้ำไหลเสียงกิ่งไม้กระทบกันหรือว่าเสียง ตำข้าวหรือว่าเสียง
อืม
ใบไม้หวีดหวิวพัดไหวโดยสายลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างเป็นเสียงทั้งสิ้นหรือว่าเสียงนกร้องก็ตามเพราะฉะนั้นเสียงดนตรีเนี่ยมีวิวัฒนาการมาจากเสียงธรรมชาตินะคะซึ่งจำได้ไหมคะว่าครูแอนแบ่งมันเป็น4ประเภทได้แก่
ดีด สี ตี เป่าค่ะ
ดีดสีตีเป่าค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเรียงลำดับตามวิวัฒนาการเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องตีก่อนค่ะ
อืม
นี่คือเครื่องตี นี่ก็เป็นเครื่องตีชนิดหนึ่ง เป็นการกระทบกันของวัตถุสองชนิด นี่ก็เป็นเครื่องตีชนิดหนึ่ง และนี่ก็เป็นเครื่องตีชนิดหนึ่งค่ะ
อืมกบร้อง
แวนชอบกบร้องมากที่สุดเลย <laughs> และนอกจากนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะมีเครื่องที่วิวัฒนาการมาจากเครื่องตีต่อไปก็คือเครื่องเป่านะคะ เครื่องเป่าเนี่ยมันวิวัฒนาการมาจากเสียงลมพัด แล้วก็ใบไม้หวีดวิว หรือเสียงนกร้อง แล้วคนพยายามจะทำเลียนแบบเสียงสัตว์เหล่านั้น หรือเสียงลมพัดแบบนั้นนะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเป่าขึ้นมานะคะ นี่เป็นไม้ไผ่ที่เรามาทำเป็นเหมือนเสียงนกร้อง เป็นยังไงบ้าง เสียงเหมือนนกร้องเลยทีเดียว และจากเครื่องดีดเครื่องตีเครื่องเป่าก็จะมาเป็นเครื่องดีดก็คือกีตาร์ กีตาร์นี่ครูแอนเล่นบ่อยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นสายให้เราดีด
อืม
นะคะ
นอกจากกีตาร์ก็เป็นพวกเปียโนด้วย
เปียโนก็เป็นเครื่องดีดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีตั้งหลายอย่างที่เป็นเครื่องดีด กีตาร์เบสก็เป็นเครื่องดีด พิณฮาร์ป ก็เป็นเครื่องดีดนะคะ หรือว่าเครื่องสีก็อย่างเช่นไวโอลิน ซึ่งครูแอนเล่นไม่เป็น แต่เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆ เครื่องสีก็จะมีอุปกรณ์สองอย่างมาสีกันแทนที่จะใช้มือเราเป็นตัว กระทำกับ เครื่องดนตรีนั้นๆ
เล่นไม่เป็นแต่ท่าให้มากเลยนะคะ
ถ้าพอได้ค่ะ แต่เล่นไม่ได้ค่ะ มันก็คือเป็นเครื่อง ตีเป่าดีดสีนั่นก็คือกำเนิดของเสียงเครื่องดนตรี
อืม
แล้วก็เป็นกำเนิดของเสียงร้องก็คือเสียงจะเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงที่อยู่ในร่างกายของเรา โดยลมมากระทบทำให้เกิดเสียง นั่นคือสัปดาห์ที่1ของเรา แล้วเราก็ร้องเพลงดีดสีตีเป่าด้วยกัน
อืม
น้องๆยังจำเพลงนี้ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเพลงไตเติ้ลรายการของเราเลย เรามาร้องเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพลงนี้ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยแล้วโน้ตก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะให้เป็นการบ้านหลายครั้งด้วย
ใช่ ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีสีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสี ตี เป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีคว มสุข อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีสีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเร้าเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสี ตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีดจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข เชื่อว่าตอนนี้น้องๆคงกระโดดกระหยองกระแหยงร้องไปกับเพลงของเราในคราวนี้ด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้เรื่องความดังความเบา
ค่ะ อืม เรามีสัญลักษณ์
เสียงสูงเสียงต่ำใช่สัญลักษณ์ของความดังเบาดังก็คือขยายน้องๆจำได้ไหมคะเหมือนปากอ้าขึ้นและเบาก็คือคีมค่อยๆหดลงนะคะ และเสียงสูงเสียงต่ำด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาร้องดังกับเบาก่อนในเครื่องตีกับเครื่อง ในเครื่องดีดกับเครื่องตีครูแอนจะให้น้องๆร้องดังๆแต่ในเครื่องสีกับเครื่องเป่าครูแอนจะให้น้องร้องเบาๆนะคะเอาละค่ะมาร้องอีกรอบหนึ่งกับเพลงนี้ค่ะ
อืม
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด นั่นแหละนั่นคือดังกับเบานะคะและสูงกับต่ำสูงกับต่ำจำได้ไหมคะเราเรียนเรื่องอะไรไป
อืม
เราเรียนเรื่องสัตว์
อ
แต่ละชืนิด
ม
อย่างเช่นนกเนี่ยก็จะมีเสียงสูงเพราะมันตัวเล็กๆหรือว่าเสียงวัวก็จะเป็นเสียงที่แบบอ้วนๆหน่อย
แล้วก็ยังเป็นขนาดด้วย
ใช่ขนาดของสัตว์หรือว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เสียงที่แตกต่างกันไปเป็นเสียงสูงเสียงต่ำไม่เหมือนกันเราจะมาร้องลุงแมคโดนัลล์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาละค่ะเตรียมอยู่ในฟาร์มแล้วก็น้องๆเตรียมตัวเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะคะเริ่มต้นจากวัวเลยค่ะ ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่
E-I-E-I-O.
ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย
E-I-E-I-O.
วัวก็ร้องมอมอวัวก็ร้องมอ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 ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่
E-I-E-I-O.
ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นเจ้าลูกไก่บ้างเพราะเจ้าลูกไก่เสียงจะต้องเล็กกว่าวัวมอมอแน่ๆเลยนั่นก็คือเสียงสูงกว่านะคะเตรียมพร้อมนะคะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าลูกไก่
E I E I O.
ไก่ก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบไก่ก็ร้องเจี๊ยบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
เอาอย่างนี้ครูแอนว่าเรามาร้องวัวตัวลายกับเจ้าลูกเจี๊ยบพร้อม ต่อเนื่องกันไปเลยเราจะได้เห็นความแตกต่างของเสียงสูงเสียงต่ำเริ่มจากเจ้าวัวตัวลายอีกทีหนึ่งนะคะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย
E I E I O.
วัวก็ร้องมอมอวัวก็ร้องมอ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าลูกไก่
E I E I O.
ไก่ก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบไก่ก็ร้องเจี๊ยบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
E I E I O.
อีกนิดเดียวนี่จะเป็นลิงแล้วนะคะ
เจี๊ยบ <laughs> จากเจี๊ยบจะเป็นเจี๊ยกแล้วใช่ไหมคะ ลิงก็เป็นเสียงสูงเหมือนกันก็ได้เหมือนกันแต่คงไม่ได้อยู่ในฟาร์มมั้งคะ
<laughs> อาจจะกระโดดโลดเต้นอยู่
อาจจะบอกว่าแอบไปทานผลไม้ในฟาร์มก็ได้นะคะเอาล่ะแล้วสัปดาห์ต่อไปเราก็เริ่มเรียนการบันทึกตัวโน้ตน้องๆจำได้หรือเปล่าบรรทัด5เส้นมีลักษณะเป็นยังไงเอาล่ะค่ะพี่พามไปอยู่ที่กระดาน
ค่ะ
ลบกระดานด้วยนะ น้องๆเอากระดาษแล้วก็ดินสอสีมาเลยนะคะแล้วเรามา เขียนบรรทัด5เส้นพร้อมๆกับพี่แพมเลยค่ะ บรรทัด5เส้นก็ประกอบด้วยเส้นทั้งหมด5 เส้น
5 เส้น
ใน5เส้นนั้นก็จะมีช่องอยู่4ช่อง นอกจากบรรทัด5เส้นแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนน้องๆจึงต้องรู้จักการบันทึกกุญแจเสียงของการบันทึกโน้ตดนตรีด้วยกุญแจที่เราใช้สำหรับการร้องเพลงก็คือกุญแจซอนค่ะ กุญแจซอนจะเริ่มจากเส้นที่2โอเค นั่นแหละน้องๆทำได้อย่างพี่แพมไหม นั่นแหละนะคะนั่นคือบรรทัด5เส้นและกุญแจซอลและหลังจากนั้นเราก็เริ่มโน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวโดค่ะตัวโดค่ะตัวโดเป็นโน้ตกลมๆอยู่ชิดเส้นที่1แล้วก็มีหนวดอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ
ค่ะ
จำได้ไหมคะว่าในโน้ตตัวโดเรามีเพลงเพลงหนึ่งมาพี่แพมมาร้องเพลงกันก่อนเลย เพลงฉึกฉัก รถไฟ
รถไฟฉึกฉักแล้วมีปูนปูนด้วย
ชึกชักชึกชักได้ยินไหม ชึกชักชึกชักเสียงรถไฟ ชึกชักชึกชักได้ยินไหม ชึกชักชึกชักเสียงรถไฟ ชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูน น้องๆลองทำท่ารถไฟ ถ้าใครมีจำนวนสมาชิกที่บ้านเยอะมากเนี่ยนะคะ ลองเอามาต่อกันเป็นขบวนรถไฟ เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงนี้วนกันสัก3รอบให้น้องๆเป็นรถไฟได้เต็มที่เลย และอย่าลืมนะคะเสียงปูนปูนเป็นโน้ตเสียงสูงต้องยกมือขึ้น และเสียงปูนปูนเป็นโน้ตเสียงต่ำเอามือลงมาข้างล่างด้วยนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ1 2 3 ไป
ชึกชักชึกชักได้ยินไหมชึกชักชึกชักเสียงรถไฟ ชึกชักชึกชักได้ยินไหมชึกชักชึกชักเสียงรถไฟ ชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูน
ชึกชักชึกชัก
ได้ยินไหมชึกชักชึกชักเสียงรถไฟ ชึกชักชึกชักได้ยินไหมชึกชักชึกชักเสียงรถไฟ ชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูน
ชึกชักชึกชัก
ได้ยินไหมชึกชักชึกชักเสียงรถไฟชึกชักชึกชักได้ยินไหมชึกชักชึกชักเสียงรถไฟชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูน
คนนี้ไม่ทำปูนปูนเลยอ่ะ
คนนี้ไม่เคยขึ้นรถไฟ
อ๋อ
เคยขึ้นแต่เครื่องบิน
ไม่ยอมทำปูนปูนไปกับน้องๆเลยนะคะไม่เป็นไรน้องๆทางบ้านทำอยู่ใช่ไหมคะทีนี้มีโน้ตตัวหนึ่งค่ะตัวโดเนี่ยมันมีสัญญาณมือด้วยเป็นแบบไหนคะน้องแพม โดแล้วถ้าเป็นโดสูงล่ะ โด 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 ตอนนี้ครูแอนเห็นภาพอะไรไหมคะตุ๊กตาเห็นว่าน้องตัวเล็กๆกำลังยืนอยู่หน้าทีวีแล้วก็กำลังพยายามทำสัญญาณมือไปกับเราด้วยอ่ะลองมาทำพร้อมๆกันโด โด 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 ถัดจากโน้ตตัวโดเป็นโน้ตตัวเรค่ะ โน้ตตัวเร เราก็เริ่มมา ร้องเพลงเปาะแปะด้วยโน้ตตัวเรน้องๆจำได้ไหมคะวงกลมอยู่ชิดเส้นที่1ไม่มีหนวดนะคะ
เอาหนวด
และสัญญาณมือเอาหนวดออกไปซะสัญญาณมือก็คือโด เร พี่แพมอยู่ตรงนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงเปาะแปะกันตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราต้องเขียนโน้ตตัวต่อไปตรงนั้นด้วยค่ะ เปาะแปะเปาะแปะได้ยินไหม เปาะแปะ เปาะแปะเสียงฝนตก อบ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 ได้ยินไหม อบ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 กบร้องเพลง ร้องอีกรอบไหมเด็กๆทำท่าทางตามไปด้วยนะคะแล้วพี่ตุ๊กตามีเสียงกบมาฝากแล้วด้วย
มีกบด้วย
เปาะแปะเปาะแปะได้ยินไหมเปาะแปะเปาะแปะเสียงฝนตก เปาะแปะเปาะแปะได้ยินไหม อบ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 กบร้องเพลง อีกรอบหนึ่งนะคะ เปาะแปะเปาะแปะได้ยินไหมเปาะแปะเปาะแปะเสียงฝนตก เปาะแปะอบอบได้ยินไหม อบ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 กบร้องเพลงเวลาฝนตกมันจะมีกบร้อง
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเสียงกบกับเสียงฝนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไปด้วยกัน
มีอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะอึ่งอ่างค่ะ
อะไรคะ ใช่ค่ะ
พี่แอนร้องเป็นไหมคะ
อึงอ่างอึงอ่างอึงอ่างร้องเพลง
อ๋อ
<laughs> ละค่ะนอกจากโน้ตตัวโดตัวเรแล้วยังมีโน้ตตัวมีค่ะน้องแพม
อืม
ตัวมีคืออยู่ทับเส้นที่หนึ่งนะคะ สัญญาณมือก็คือ โด เร และก็มี
อืม
อีกทีนะคะโด เร มีในเพลงนี้เรา ร้องเพลงลุงแมคโดนัลล์กันแล้วโดเรมีมันอยู่ตรงอี ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O มันคือมีมีเรเรโด เพลงนี้ใช้ได้เลยทันทีเพราะมันมีโน้ตโดเรมีอยู่นะคะนอกจากเพลงนี้เรายังมีเพลงอะไรนะ
อืม ดีดสีตีเป่า
ดีดสีตีเป่าเพราะมันอยู่ในโน้ตโดเรมีดีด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 โดดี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 ดเป็นโดเรมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราทบทวนกันเนี่ยน้องๆก็เท่ากับได้ทบทวนเพลงมากมายเลยทีเดียวนอกจากโดเรมีเราข้ามไปโน้ตตัวฟาที่เพิ่งเรียนอาทิตย์ที่แล้วเลยค่ะโน้ตตัวฟาเป็นยังไงคะ โน้ตตัวฟาอยู่ตรง ช่องที่หนึ่งสัญญาณมือก็เป็นแบบนี้ค่ะน้องๆโด เร มีฟา อีกทีหนึ่งนะโดเร มีฟา นอกจากโน้ตโดเรมีฟาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้อีกอันก็คือเสียงกลมกลืนแล้วก็เสียงขัดแย้งและอีกอันหนึ่งก็คือตัวดำกับตัวหยุดค่ะตัวดำเป็นยังไงคะพี่แพม
อืม
เรามีครู ผู้ช่วย ตัวหยุดค่ะ ตัวดำก็คือโน้ตหนึ่งจังหวะตัวหยุดก็คือโน้ตตัวหยุดคือไม่มีการออกเสียงใดๆทั้งสิ้นนะคะเหมือนเพลงนี้ค่ะได้ยินไหม คิดถึงเธอ ได้ยินไหมหยุด คิดถึงเธอหยุด นะคะลองดูนะได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว นี่คือเพลงที่เราเรียนกันไปทั้งหมดและยังมีอีกเพลงหนึ่งจำได้ไหมเพลงอะไร
ค่ะ
ยังขาดอีกหนึ่งเพลงค่ะ
อีกเพลงหนึ่ง
นิ้วโป้ง
อ๋อ
เพลงนิ้วโป้ ง นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี
ปิดรายการแล้วเหรอคะ
ยังค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้เพลงนี้ปิดรายการเชิญน้องพังกลับมานั่งที่ก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นต้องทำท่าประกอบด้วย
ได้เลย
<laughs>
พี่ตุ๊กตาทำใช่ไหมคะ
ครูแอนค่ะ
คุณแอนเล่นกีตาร์อยู่นี่คะ
อ๋อ ถ้างั้นส่งต่อไปให้น้องแพมเลย
น้องแพมร้องเพลงค่ะ
น้องทำร้องเพลงเพราะฉะนั้นพี่ตุ๊กตาเหมาะกับการทำท่ามากที่สุดเลยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องๆมาทำท่าเพลงนี้พร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะวันนี้ครูแอนใจดีไม่มีการบ้านค่ะเพราะว่าน้องๆเท่ากับให้ทบทวนบทเรียนตั้งแต่อาทิตย์ที่1ถึงอาทิตย์ที่9นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นการทบทวนที่หนักหนาสาหัสพอสมควรแล้ว
อ้าวโอ้โห โอ้โหได้เลยค่ะ โอ้โห
แต่ครูแอนเชื่อว่ามีน้องๆหลายคนจำได้หมดเลยเพราะมีคุณครูผู้ช่วยที่แสนดีอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไม่มีการบ้านให้น้องๆแต่เราจะลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะก่อนที่พี่ตุ๊กตาจะปิดท้ายรายการอีกครั้งเรามาร้องเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหนด้วยกันนะคะสัก2รอบค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละสวัสดี
แหมเป็นเพลงปิดท้ายรายการที่น่ารักมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะเอาเพลงนี้เนี่ยไปร้องสวัสดีใครได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าบทเรียนดีๆอย่างนี้นะคะติดตามได้เลยค่ะกับรายการสอนน้องร้องเพลงนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยอยากจะได้ VCD นะคะไปดูเป็นการทบทวนตลอดต่อเนื่องรวมไปถึงหนังสือเรียนด้วยนี่นะคะก็มาลงทะเบียนกับรายการของเราได้ค่ะส่งชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะส่งมาเลยค่ะจะเขียนเป็นจดหมายก็ได้นะคะหรือว่าจะส่งอีเมลมาตามที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนะคะแล้วก็จะได้รับเป็น VCD นะคะเป็นเทปบันทึกการสอนทั้งหมดของครูแอนนะคะรวมไปถึงตำราเรียน แล้วก็ยังจะได้วุฒิบัตรนะคะประกาศว่า
สำหรับคนที่ จบการศึกษาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ รับรองว่าถ้าเกิดจบคอร์สเนี่ยนะคะ ร้องเพลงได้เพราะอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะนอกจากคุณลูกจะร้องเพลงได้เพราะแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังร้องเพลงได้เพราะอีกด้วยค่ะเพราะว่าช่วยกันเรียนกันทั้งบ้านเลยค่ะ
ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นครอบครัวอบอุ่นใช้เวลาอย่างถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ครอบครัวแห่งเสียงเพลงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่มีการบ้านน้องๆก็กลับบ้านกันแล้วก็ ทำงานอย่างอื่นต่อได้อย่างสบายใจเลยนะคะแต่ว่ากลับมาพบกันในคราวหน้าใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตาเรายังมีบทเรียนมากมายเตรียมไว้ให้น้องๆค่ะ
ใช่ค่ะ ครูแอนนะคะจะไปหากิจกรรมสนุกๆนะคะ แล้วก็บทเรียนทดสอบความสามารถของน้องๆแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับเรา 3 คนนะคะ ตุ๊กตาครูแอนแล้วก็น้องแพมได้ใหม่ ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
3 4 โดเรมีฟา ฟามีเรโด โน้ตตัวแรกเป็นตัวอะไรคะมือนี้
โดครับ
โดแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะ
มี
มีแอนแน่นี่ตาเรียนแล้ว อีกหน่อยต้องเป็นนักร้องแน่ๆเลยค่ะพี่จ๋า
ดีดีดีเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีสี ตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข